ดีเจกัน แดน บ้า ซ่า
โอเคครับผม เรามาดูโหมดการขับขี่ของ R หนึ่ง ดีกว่า มาพี่ มาใหม่มา
เปิดครับกุญแจปั๊บ
ปึ๊บ
มีอะไรบ้างในนี้
ครับผม
ไฟตัวนี้มีอยู่ห้าตัวมันจะดับนะเอาใหม่เปิดใหม่นะ
ครับ
เอาไฟแดงก่อนก็ได้ตัวนี้อะไรคือนี่ดันน้ำมันเครื่อง
ในการน้ำมันเครื่อง
ครับดันน้ำมันเครื่องนะ
ครับ
อันนี้เกียร์ว่างธรรมดาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเปิดใหม่ก่อนเปิดใหม่ก่อนนะครับมันจะแดงขึ้นใหม่ เครื่องหมาย caution กับเครื่องหมาย เอส ซีเครื่องหมายถังน้ำไอถังน้ำมันเครื่องหมาย
ครับ ครับ
caution สีเหลืองคืออะไรคือ เซ็นเซอร์การสะบัดไฟฟ้านะครับของ
อ๋อ
R หนึ่ง
ครับ
ถ้าระบบเซ็นเซอร์มีปัญหาเออระบบการสะบัดมีปัญหามันจะขึ้นรูป caution แล้วก็เป็นสีส้ม
สีส้ม
ไอสีแดงนี่เป็นดังนั้นน้ำมันเครื่องนะไม่เกี่ยว
น้ำมันเครื่องครับ
อันนี้เป็นคำว่า เอส ซี สีส้มเมื่อกี้ เอส ซี คือ มันเป็นอ่า เซ็นเซอร์หกแกน เอาไว้บอกเราว่าตอนนี้การทรงตัวเราผิดปกติ
อ๋อเอซีเหรอ
ถ้ารูปเอสซีสีเหลืองแค่ขึ้นใช่การทรงตัวเราถ้ามันผิดปกติเมื่อไหร่แกนมันจับได้ว่าเราขี่รถผิดปกติมันจะขึ้น เอส ซี ขึ้นมา
โอเคครับ
เห็นนะแล้วก็รูปรูปไอ้นี่รูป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 ปั๊มน้ำมัน
ครับ
โอเค
อันนั้น <laughs> ถ้ามันขึ้นแสดงว่าน้ำมันใกล้หมด
ครับอ๋อ
มันจะเหลืออยู่ในถังสี่ลิตร
ครับผม
สี่ลิตร
ใช่สี่ลิตรสี่ลิตรก็
นี่สี่ลิตรเนาะ
สี่ลิตรครับเดี๋ยวเราก็คำนวณดูว่าวิ่งได้กี่ลิตรแต่ลิตรหนึ่งได้ไม่กี่กิโลเนาะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะว่าเราดูยังไงว่ากี่ลิตรวิ่งได้กี่กิโลเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่าทีนี้มาดู เริ่มนะครับเริ่มหน้าจอนะครับให้ดูข้างล่างนี่ก่อนนะครับ
ครับ
ให้เริ่มที่ Audio
ครับ
นะหน้าจอปกตินะ Audio คือเรือนไมล์ใช้งาน
ร้อยสองโล
ครับผม Fuel con นี่คืออะไร Fuel con นี่เป็นอัตรา การบริโภคเชื้อเพลิงไปแล้ว
อ๋อ
กี่ลิตรตอนนี้กินไปแล้วแปดลิตร
กี่ลิตร แปดลิตร
วิธีปรับดูฟังก์ชันให้กดตรงนี้นะครับตรงเมนูนะเลื่อนเป็นจอยสติ๊กเลย
ครับผม
จอยอะไรมันก็จะหมุนไปเรื่อย
ครับ
ฟังก์ชันตัวนี้ที่บอกมันจะหมุนไปเรื่อย
ครับ
ย้อนได้นะครับ อ่า fuel con คืออัตราสิ้นการกินบริโภคเชื้อเพลิงไปแล้วเท่าไหร่ขยับมา ขึ้นไปข้างบนอ่าเป็น fuel average fuel average คืออัตรา
ฟิวเลย
อัตราเฉลี่ยการบริโภคน้ำมันอัตราเฉลี่ยนะการสิ้นเปลืองน้ำมัน
เป็นเปลืองน้ำมัน
เดี๋ยวกินบอกว่ากินมาแล้วเท่าไหร่กี่ลิตรอันนี้มันบอกว่าอัตราเฉลี่ยการการกินน้ำมันอะเฉลี่ย
อ๋อนะ อ๋อ
กี่
ร้อยเอ้ย
เท่าไหร่แต่ตอนนี้มันมีค่าลิตรแต่เรายังไม่ได้เปลี่ยน
ครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ก่อน
โอเคครับ
เหมือนกัน อันนี้คืออัตราเฉลี่ยการบริโภคน้ำมันนะ มันจะขึ้นเป็นกิโลเมตรต่อลิตร แต่เดี๋ยวพี่เป็นเป็นหลังให้
ครับ
Current fuel คืออะไร คืออัตราการบริโภคน้ำมันเหมือนกัน แต่ณ real time ไม่ได้เฉลี่ยแล้ว
ครับ
อ่ะข้างบนเป็นเฉลี่ย
ครับ
อ่ะข้างล่างคือ real time คือปัจจุบันเลย เปิดคันเร่งมากน้อยจะไปผ่านตามคันเร่งเลย
อ๋อ
นะไอ้ตัวนี้นะ fuel
โอเค
current fuel นี่นะ
ครับ
ถัดไป A temp อุณหภูมิภายนอก
ภายนอก
C temp อุณหภูมิ
ภายใน
เครื่อง
เครื่องยนต์ใช่ครับ
เครื่องยนต์
มันพัดลมจะทำงานที่ร้อยองศาร้อยองศาแล้วพัดลมจะวูดทันที
ร้อยองศา
อันนี้มันเก้าสิบหกแล้ว
ครับ
อ่ะย้อน shift หนึ่ง shift สองก็ปกติ
แล้ว
เหมือนรถทั่วไปทุกคันมีหนึ่งมีสองกด
แล้วรี reset ยังไง
reset ได้ด้วยการกดไล่มาใช่ป่ะปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ครับ เอา
ปึ๊กเจอตัวนี้แล้ว
ครับ
ให้เรากดหนึ่งทีตรงนี้กดเข้าไปหนึ่งทีปึ๊ก
อืม
แล้วเราจะ reset ให้กดค้างไว้ อันนี้
reset แล้ว
ทิปหนึ่งค้างแล้วเมื่อกี้มาล่างเอาเดี๋ยว
เลยเลย
อ่ามาอันนี้
กดค้าง
กดค้างศูนย์เรียบร้อย
อ๋อโอเค
กดหนึ่งที
หยุด
หยุดแล้วก็ออกไปหน้าใหม่ นะ
ครับ
ให้กดไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยให้กดหนึ่งทีปึ๊กแล้วตรงไหนกระพริบแล้วก็กดค่าไปเลยแล้วมันก็หายเองเนาะ
โอเคโอเค
เอาเสียดายคันนี้ไม่มี trip F เพราะว่าเติมมันมาแล้ว ก็เลยไม่ได้อธิบาย trip F
ครับ
หลังจากไอ้ทริปหนึ่งทริปสองแล้วมันจะมี trip F อีกหนึ่งตัว
อ๋อมีทีเอฟด้วย
trip F คืออะไร trip F มันเอาไว้บอกระยะทางใช้งานเราหลังจาก
น้ำมันเตือน
ลูกน้ำมันขึ้นใช่
อ๋อ
ลูกน้ำมันขึ้นปุ๊บเสร็จมันจะบอกแล้วว่าอยู่ในถังสี่ลิตร
ซีโรหลัง
กี่ลิตรสุดท้าย
เราคำนวณเลยว่าเมื่อกี้อัตราสิ้นเปลืองเราอยู่ที่เท่าไหร่ลิตรหนึ่งวิ่งได้กี่กิโลคำนวณในใจละ
อ่า
ไอตัว trip F อ่ะมันบอกว่าตั้งแต่ไฟน้ำมันสุดท้ายกะพริบเนี่ยคุณวิ่งไปแล้วกี่กิโล
อืม
สมมุติว่า สมมตินะยกตัวอย่างเลยใช้งานจริง สมมติอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณสิบโลลิตร
ครับ
ไฟน้ำขี่มาดีน้ำมันสุดท้ายกระพริบปึ๊ก
อ่า
trip F มันจะวิ่งทันทีเลย เราคำนวณละอยู่ในถังสี่ลิตร เราใช้อัตราสิ้นเปลืองสิบกิโลลิตร เราจะวิ่งได้อีกสี่สิบโล
มีในสี่สิบโล
trip F วิ่งไปแล้วเท่าไหร่ใกล้สี่สิบหรือยังที่เราคำนวณไว้ นี่คือหน้าที่ของ trip F แต่อันนี้ไม่ขึ้นเพราะว่าน้ำมันมันมีอยู่โอ
ครับเพิ่งเติมมา
เค ใช่เพิ่งเติม ก็เท่านี้
โอเคอันนี้เข้าใจแล้ว
อ่า อันนี้เป็นสถานะการใช้งาน Quick Shifter
Quick shifter ขึ้นลง
ขึ้นลง
ใช่ใช่
ปิดปิดได้ใช่ไหม
ปิดปิดได้ปิดได้ เดี๋ยวปิดข้างในอีกทีมีฟังก์ชัน อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องหมายการใช้งาน
อันนี้คืออะไร
lift control lift control คือการล้อยก
อ๋อการรอยก
ออกตัวล้อยกใช่
อ๋อ
อันนี้ก็น้ำมันเครื่องเนาะและน้ำมันเครื่องมันจะทำงานคล้ายๆกัน เดี๋ยวสตาร์ทมันอันนี้มันจะหายไปเอง
เวลาตั้งให้หน่อย ปิดรีบไป
ถูกไหมไม่ได้ตั้งใช่ไหมเนี่ย
ยังก็เมื่อวานเท่าไหร่อะไปถึงก็ไม่ได้อะไรเลย
โอเค โอเค ทีนี้มาดู มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ มาดูตรงรูปเบรก
ครับผม
ดูเลยไปนะ นี่คือใช้แล้วมั้งไม่เคยเห็นนะ
เหยียบเบรกปุ๊บ
เคยเคยเคยเห็นอยู่
เวลาแกะกดเบรกมันจะบอกน้ำหนัก
อ่า
บอก
กดเรา
บอกชาร์จ
ครับ
ใช่บอกชาร์จทีนี้ไอ้ฝั่งนี้คืออะไร
อ่าฝั่งนี้
ฝั่งนี้คือบอกสถานะแรงกดของรถ
หน้าหลัง
มันจะมีครึ่งครึ่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าขี่อยู่แล้วกดเบรกตึ๊กน้ำหนักมันจะทิ้งมันตรงลงหน้าตอนนี้สเกลตรงนี้มันจะขึ้นชาร์จตรงนี้ขึ้น
เพราะว่าหน้ามันกดลงไป
อ๋อก็คือก็คือมันนี่ใช่ไหม
แต่ถ้าเปิดคันเร่งจึ๊กล้อน้ำหนักรถมันอยู่ตรงหลังสีมันจะขึ้นยกตัวอย่างเลยก็ได้นะครับ กดเบรกเห็นไหมครับเวลากดหน้ากดเข้าไปหน้านะครับ
ครับ
มันจะขึ้นนะพอมาข้างหลังเห็นไหมมันก็จะขึ้นตาม
มันคืออะไรนะอะไรเขาเรียกอะไร
มันคือมันคือให้รู้ว่าตอนนี้จริงๆตรง
แรงกด
น้ำหนักไปอยู่ที่ไหนใช่ไหม
นี้เป็นเทคโนโลยีในสนามแข่งใช่
อ๋อโอเค
มันหมายว่าตอนนี้แรงกดรถมันอยู่ตรงไหน balance รถอยู่ตรงไหนถ้ามันมีขึ้นแสดงว่ารถอยู่ตรงกลางไม่มีแรงกดหน้าหลังเท่ากัน
ครับ
แต่ถ้าตรงไหนที่มันแรงกดมากกว่ามันจะขึ้นไปฝั่งนั้น โหมดหน้าจอปกตินะครับมันจะมีได้อยู่ราวสี่โหมดนะ
นี่พี่
โอเค
มี A B C D A B C D
ดีนี่อะไรดีนี่ฝน
อยู่ที่ <laughs> อยู่ไม่ไม่อยู่ที่เราเซตครับอยู่ที่เราเซตแต่ถ้าค่าเป็นค่าโรงงานไหนดีก็คือผลใช่
<laughs> ฝนใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นที่เราจะเซตเราเซตได้นะเราจะเอา D เป็น A A เป็น D ก็ได้ A เขาจะเซตไว้ให้ที่ power หนึ่งเลย traction control สาม slide control สอง
อันนี้คือค่าลง
ค่าพวกนี้เราสามารถเราสามารถไปเซตค่าได้กดหนึ่งทีตรงนี้
อืม
เราสามารถเพิ่มได้เลยว่าจะเอา power หนึ่งหรือ power สอง
ครับ
นะแต่ในหน้าจอหลักจะมีอยู่แค่สามตัว
อันนี้อันนี้ อันนี้มีอะไรบ้างผม
อันนี้เป็น power
power คือ
การตอบสนองต่อคันเร่งใช่
อ๋อของคันเร่ง
traction ก็ traction control
traction นี่คือ
traction control ก็
กันล้อสะบัด
จะไม่ไม่ไม่
กันล้อฟรีป่ะ
ไม่ไม่ traction control เนี่ยคือ ก็ล้อฟรีอ่ะใช่ มันเอาไว้ทำงานหน้าที่หน้าที่หลักของมันคือ เมื่อไหร่ที่ล้อสองล้อหมุนไม่สัมพันธ์กัน
ไม่ ไม่สำอ๋อ
อ๋อ
มันจะตัดกำลังเครื่องไม่ได้ดับเครื่องนะตัดกำลังเครื่องเฉยๆไม่ให้มัน
มันจะตัด
over power over
ครับ
หมายถึงว่ากำลังจะกำลังจะล้อหลังกำลังสไลด์ฟืดล้อกำลังรถกำลังจะหมุน
มันแรง
ตัดเลย
ตัดวูบลงไปเลยไม่ให้ over มันไม่ให้มันสไลด์
อ่าโอเค
ไป over ไปเนาะโอเคเดี๋ยวการ
ครับ
control นะ
ครับ
slide control slide control slide control แตกต่างจาก traction control นิดนึงตรงที่ว่า slide control เนี่ยถ้ารถมีอาการอย่างที่บอกมันมีเมื่อกี้คำว่า เอส ซี ขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ถึงการทรงตัวรถมันจะขึ้นพร้อมกันถ้าเกิดว่า
อ๋อ ตัวรถ
slide control มีอาการเมื่อไหร่ไอ เอส ซี ที่แก้มันจะขึ้นด้วย ก็คือ slide control นั่นแหละนะครับ ถ้ามีอาการ slide control เมื่อไหร่ขี่ไปปื๊ดเบรกเอียด เอ บี เอส สุดแล้วล้อล็อกปึ๊ก แทดๆเอาไม่อยู่ล้อสไลด์ปึ๊ดหน่อยนึง slide control จะทำงานตัดกำลังออกเหมือนกัน
อ๋ อ
slide control คือบิดงี้หรือว่าล้อล็อกแล้วถลายเหมือนกันล้อหน้าล้อหลังทำงานเหมือนกัน
อันนี้มันก็ปรับได้ไหมค่าความละเอียดใช่ไหม
กำเบรกมากๆปึ๊ก ใช่ครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าปรับได้ตรงไหนแต่จริงๆปรับตรงนี้ได้เลย
ปรับได้หมด
นะพวกนี้ปรับได้เลยได้แต่ตรงนี้เลย
ไว้เน็ตก็ละเอียด
อ่า ทีนี้มานี้อันนี้เป็นโหมด A ที่เขาปรับไว้ให้จากโรงงานนะใช่แต่แต่เดี๋ยวเราสามารถปรับได้เราต้อง
เอาค่าโรงงานนี่แหละพี่ค่าโรงงานไง
รู้จักนิสัยการขี่ของตัวเองก่อนว่า
ครับ
เราจะเซตโหมด A ไว้ที่มันสุดเลยไหม เอาโหมด ต่อไป เขาเรียกว่าโหมด โหมดโหมด B เป็นยังไงโหมด C โหมด D เป็นยังไงเราเซตได้เอาแบบ A แรงสุดเอา D หน่วงสุดก็ได้มันจะมีค่าละเอียดกว่านี้
ครับ
นะ
ครับผม
ทีนี้ตรงนี้หมดละ
โอเค
แล้วเข้ามาดูตรงเมนู วิธี
อันอันนี้คือกันล้อยกใช่ไหม
ใช่ครับ Lift Control
นี่ control
โอเคทีนี้เข้าเมนูแล้วนะ
เข้าเมนูนี่คือกดยัง
กดตรงนี้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะ
อ๋อมันกดได้เหรอผมไม่รู้ <laughs> โอเค
กดเลยนะ กดเลยนะ กดเข้าไปค้างไว้ประมาณสามวิอ่า
อ๋อกดค้างไว้
อันแรกคืออะไร อันแรกเป็น Display Mode Display Mode มีอยู่สองอัน ให้ดูหน้าจอเมื่อกี้ไว้ก่อนนะ พี่จะออกก่อน อันนี้หน้าจอปกติ อันนี้คือ Track Mode เออไม่ใช่ อันนี้คือ Street Mode นะครับ เข้าไปดู Track Mode คือมันเป็นยังไง มันมีให้เลือกอันนี้ Street Mode เมื่อกี้
ครับ
สมมติ Track Mode อ่ะออก อันนี้คือ Track Mode
อืม
อืมจับเวลา
นะครับ ใช่ รอบไม่มีแล้ว มันไม่มีละเจ็ดพันรอบไม่มีละ
วิ่งต้องซัดเลย
มันที่แปดพันเลยใช่
ต้องซัดเลย
ซัดเลยแปดพันแช่เลยถึงหมื่นห้า เจ็ดพันไม่มีแล้วตะกี้มีถึงศูนย์เลยถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้ track mode ไว้ดูรอบสูงๆ
สำหรับสนาม
พวกนี้เอาไว้จับเวลาต่อรอบ
จับเวลาอ๋อครับ
ใช่ นะ มันจริงๆ ใช่ครับ ตัวนี้มันเอาไว้ดู เอาไว้ดูเวลาที่เราขี่ต่อแต่ครั้งต่อละครั้งแต่ละครั้งเราจับปุ๊บ สมมติว่าเราเราจะเซตปุ๊บเสร็จแล้วกด เดี๋ยวนะ ถ้าตัวนี้จะไม่มั่นใจตรงนี้กดตรงนี้ แต่มันน่าจะรถวิ่งก่อนถึงจะทำได้นะ นี้
ใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่น่าจะรถวิ่งก่อนเพราะว่ามันจะพอมันกดปุ๊บเสร็จแล้วมันมันไม่เคลื่อนไหวมันก็อยู่ที่เดิมเนาะ
อืม
โอเค ทีนี้นี่บอกเกียร์อันนี้บอกโหมดเมื่อกี้ใช่โหมดโหมดเมื่อกี้โหมดโหมดอะไร
หมดครับ
อ่าโหมดอ่าโอเคเนาะไอ้หน้าจอนี้มันบอกนะ
ครับ
มีไม่เยอะหรอก
ครับ
ตัวนี้ออก เข้าไปโหมดใหม่ปิด
กดแช่
กดแช่กดเข้าไปเอาเป็น street mode เหมือนเดิม
โอเคสตรีมโหมด
ครับ โอเค display display มีแค่สองอันนะ
ครับ
ลงมา assisting นี่ตรงนี้
อ๋ออันนี้คือปรับละเอียดเลย
อ๋อ
ปรับละเอียดเลยโหมด
โหมด
A โหมด B โหมด C โหมด D ให้เราเลือก power ตอบสนองคันเร่งมีสี่ระดับ แต่นี้เขาจับคู่ไว้ให้ เราเปลี่ยนก็ได้นะ เปลี่ยนได้เลย จะเอา
เปลี่ยนได้เลยเนาะ
A เป็นสี่หรือจะเอา D เป็นสี่ก็ได้ อันนี้ traction control มีเก้าระดับ
เก้าระดับ
เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ขยับนะ ขยับดูแต่ละอันนะ
ครับ
อันนี้ให้เราเลือกโหมดก่อนว่าจะเอาโหมด แล้วสมมติเราจะเส้นโหมด A ปุ๊บเสร็จ ถ้าเราจะเลือกเรากดหนึ่งทีเงี้ยมันขึ้นสีดำแล้วให้เราหมุนจอยเอา เห็นไหม
ครับ
เราจะเลือกตั้งค่าแต่ละโหมดใช่เราเอาจะเลือกโหมด
อ๋อตั้งได้
A อ่ะเลือกโหมด A ก่อนปึ๊บปึ๊บหนึ่งที ทีนี้ ขยับหมุนลงมา power จะเอาเท่าไหร่โหมด A เนี่ย กดเข้าไป จะเอาสี่ก็ได้ หรือจะเอาหนึ่งก็ได้ นี่ค่าโรงงาน ไอ้สีดำๆคือค่าโรงงานที่เขาตั้งมาให้
อ๋อสีดำตั้งมาตั้งให้เข้า
ใช่ไอ้ดำๆทั้งหลายแหล่เนี่ย เดี๋ยวกี้เราไปตั้ง slide control ไว้ที่สามหรือไหมจริงมันต้องกลับไปที่สอง
โอเค ครับ
อ่ะ อ่ะขยับมา traction โหมด A ทั้งที่สามอันนี้ slide control ต้องตั้งต้องตั้งกลับไปที่ระดับสองเหมือนเดิม
ครับ
เป็นค่าโรงงานเขา ตอบสนองคันเร่ง traction slide หน้าจอมันมีแค่นี้
ครับ
อันนี้คืออะไร นี่คือ launch control
ล็อกรอบออกตัว
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม
ทีนี้มานี่อะไร Quick Shift
เตอร์
Quick Shift up
อัพ
เครื่องหมายชี้ขึ้นนี่คือ up นะ คืองัดขึ้น
ครับ หนึ่งสองนี่คืออะไร
มันคือความหน่วง เป็นความหน่วงของ shifter เหมือนหน่วงเมาส์เราอะอ่า
อ๋อ
โอเค จะปิดก็ได้ ปิดตรงนี้
อ๋อครับเปิดไว้แหละ
เปิดไว้หนึ่งอ่านี่ shift down
ดาวไม่มี
ไม่มีนะตบเลยตบได้เลยอย่างเดียวเลย
อันนี้
จริงๆ จริง ๆ จริง ๆ อันนี้เป็น launch อันนี้เป็นลิฟต์อันนี้ล้อยก อันนี้รักษารอบ มันเป็นเทคโนโลยีของเข้ามา
ครับ
เนาะ
ใช้สัมพันธ์กันใช่ไหมพี่
ใช่ครับสำคัญกันครับ ถ้าเราปิด traction control ไปเลยไอ้พวกนี้จะไม่ขึ้นนะคอยดูนะสมมติ A
มันจะเป็นศูนย์เหรอครับ
เดี๋ยวนะ traction มันปิด เดี๋ยวหาโหมดปิด traction แป๊บ traction ปิดไม่ได้
เห็นคนปิดบอกว่าปิดยากมาก
ใช่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันหาที่ปิดไม่มีถ้าจะปิดไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ใช่ไหม
บังคับล็อกใจได้
ปิดได้แต่ว่ามัน
ยาก
มันจริงๆอ่ะถ้าเกิดปิด traction อันนี้มันจะดับหมดเลย มันจะใช้งานไม่ได้เลยแค่ปิด
ครับ
traction ตัวเดียวพวกนี้จะมันจะใช้งานไม่ได้เลยใช่มันจะ
ใช้ไม่ได้ด้วย
save ไม่ได้ เมื่อไหร่เรากลับมาเปิดใหม่มันถึงจะใช้ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวนะ
อ๋อไฟอันนี้ด้วย <laughs> โคตรเท่
ตามความมี
เออ
โอเค
ภูมิอากาศ
ตั้งไว้ที่เดิมนะสามนะ
โอเคครับ
โอเค นี้อ่ะออก อันนี้คือการปรับโหมดนะ
ครับ
สมมติว่าเราจะเสร็จละเราบท B เหมือนกันแล้วก็กดเข้าไป B ปึ๊กเสร็จแล้วก็ไปเลือกว่าจะตั้งค่า อันนี้ไม่ตั้งค่าเดิมให้ละโอเค
โอเคอันนี้เข้าใจแล้วครับ
เอาออก
พี่พี่ปิงโทรหาพี่ตั้มหน่อยแกโทรมาครับผม
ทีนี้มัน จริง
แลบชาม
lap time นะครับเนี่ยครับจับได้เลยใช่
จับเวลาอ๋อจับรอบ
ใช่ครับผม
โอเคครับครับ
เอาออก อืม Logging นี่เข้าไม่ได้ logging นี่มันสำหรับติดตั้ง จี พี เอส เพิ่ม
อ๋อ
อ๋อ
อยู่เหมือน อาร์ วัน เอ็ม อ่ะ
เอาวันเอ็มครับ
ใช่ จี พี เอส เพิ่มมันถึงจะเข้าไป logging ได้ logging มันจะมีการเปิดใช้งานปิดใช่ครับ
วนลูปใช่ไหมพี่
Maintenance อันนี้ Maintenance มันก็มีไม่กี่ค่านะ มี oil กับ O O O อิวตรงนั้นน่ะ เป็นค่าเดียวกันทั้งหมด
อันนี้คืออะไร
จริงๆมันก็ทำเผื่อไว้ oil นี่คือ maintenance ไว้ให้เราดูว่าเราใช้ไปแล้วกี่กิโล
แล้วอะไรนี่คืออะไร
เอาไว้ให้เราดู
อ๋อ
มันจะวิ่งเหมือนกันเลย
อ๋อ
มันจะวิ่งเหมือนกันเลย มันพ่วงกันหมด
ครับ
มันไม่ได้แยกเดี๋ยวจริงมันก็จะมี oil ถ้าเป็นบทเวอร์ชันเยอะๆมันมี oil มี belt มีอะไรอ่ะ มีอะไรอีกที่ต้องเปลี่ยนพวกเทเล่อย่างเงี้ย มีเทเล่ก็จะมีพวกเฟืองพวกนี้ มันทำมาเป็นมันเป็นโปรแกรมสำเร็จมาแล้วมันเลือกใช้รถเอานี่มันล็อกไว้
โอเค
ออยวิ่งเท่าไหร่มันก็จะวิ่งตาม เพราะว่ามันไม่มีฟังก์ชัน
ครับ
โอเค Unit อ่าลิกี้ unit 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 ตะกี้เราเป็นลิตรหรือกิโลเมตรอยู่ตะกี้ถูกไหม
ครับ
อ๋อเปลี่ยนเป็น
ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ตรง unit นะ
ครับ
อืมเปลี่ยนเป็นกิโลต่อ
เราเลือก ตะกี้เราเลือกตรงเนี้ย กิโลเมตรหรือไมล์ให้เราเลือกกิโล
ครับ กิโล
ทีนี้มาเลือกข้างล่าง นะครับเป็นอัตราที่เราเทียบกันบริโภคน้ำมันเมื่อกี้เราก็เลือกได้
กิโลเมตรต่อลิตร
เอากิโลเมตรต่อลิตรใช่มันจะเข้าใจง่ายกว่าถ้าเราเนี้ยต้องมาหาร
ใช่ ครับ
เราจะต้องเอาเลขลิตรมาหารร้อยถึงจะได้รู้อัตราสิ้นเปลืองแต่ถ้าเอานี้เลยมันก็จะรู้เลยว่า
ละเอียดเลย
ใช่กิโลเมตรต่อลิตรเอาตรงนี้ใช่คำนวณให้เลยเรียบร้อย
คำนวณให้เลย
โอ้ เยอะเว้ย
เดี๋ยวเยอะครับเยอะ
เยอะ <laughs> คิดว่านิดเดียว
wallpaper wallpaper มันก็จะมีอีกเห็นไหมครับ street day street night เพราะนี่ใช่
ติดไหม แท็ก แท็ก
มันจะเป็นความสว่างของหน้าจอมากกว่า
โอเค
อ่า มา
อันนี้มันปรับให้เองอยู่แล้วใช่ไหม
เรามาเลือกเอาเราต้องมาเลือกเอาครับมี
เลือกได้เลือกได้เนาะ
shift indicator ด้วย shift indicator ว่าทำอะไร เต็มเลย
โอ้
เหมือน shift light ไฟมาอยู่แถวๆนี้
ไลน์ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ไฟมาอยู่
ปรับ
เออ
แถวๆนี้
shift light
ว่าจะปรับเป็นไลน์ได้
ไฟมาอยู่แถวนี้แหละจำไม่ได้ละเมื่อกี้เปิดอยู่นี้ใช่ไหมอ่าอยู่แถวนี้
อยู่ตรงนี้
<laughs> โอเค ให้เราตั้ง
ครับ
นะ
อ๋อว่าจะใช้รอบตรง
ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ถ้าไม่ถ้าเราใช้เราก็เปิด on ถ้าเราไม่ใช้เราก็ไปไปกดทีแล้วก็ไป off เห็นไหมอ่า
ครับ
flash เนี่ยนี่คือใช้ มาละไม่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 กระพริบอันนี้คือไม่กระพริบอันนี้คือค้าง
เอา เอาเอาเมื่อกี้ครับ
อ่ะเมื่อกี้อ่ะไม่ไม่นี่นะอ่าโอเคเดี๋ยวตั้งค่าสตาร์ทแปดพันดับหมื่นห้าอันนี้เลือกตั้งเอาเลยเลยตามใจชอบเลย
ครับ
แล้วแต่จะตั้งนะ
ตั้ง ตั้งให้ไหนก็ได้พี่
เอาก็แนวมาตั้งอยู่แปดพันยังไง
เอาแปดพันเอาโอเค เอานี่แหละ เอานี่แหละ
โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งเอาจะได้เท่าไหร่
โอเค
ว่ามันเริ่มที่แปดพัน
ครับ
นะครับ ต่อไปเป็น ความสว่างของไฟเมื่อกี้ อ่าจะเอาสว่างน้อยสว่างมาก
shift light
อืม
อ่า เอากลางๆแล้วกันเนาะ
กลางกลาง
โหถ้าเปิดสว่างนี่มันยิงเข้าตายนะพี่จริงๆ
อ่าสาม <laughs>
กระพริบทียิงเข้า
ไม่
track ตรงนี้เอาไปเลือกสี
ตา
สีได้ด้วย
สีเราจะเอาสีเริ่มสีที่ไหนเวลาขี่ขี่ไปถ้าเป็น track mode เมื่อกี้มันจะมีมันจะมีสีให้
ครับ
เราจะเลือกใช้งานเราเลือกใช้หรือไม่ใช้
ใช้
อ่าก็มี off กับ on ถ้าใช้ จะตั้งให้สี เดี๋ยว ตั้งให้สีมันอยู่ที่สีส้มถ้าปกติมันก็จะวิ่งมาเป็นถ้าเราใช้งานนะถ้าเราไม่ใช้งานจะเป็นสีฟ้าเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเราถ้าเราใช้งานปุ๊บเสร็จ
ครับ
สีข้างล่างจะเป็นสีเขียวก่อน แล้วพอถึงรอบที่เราตั้งคลิปเมื่อกี้
พอไปถึง
มันจะขึ้นเป็นสีส้ม
อ๋อ
มา
ครับ
เหมือนกันเห็นไหมแต่อันนี้เขาไปตั้งดับที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ฉะนั้น ไฟส้มมันจะตั้งมันจะมันจะมันจะมันมันจะส้มที่แปดพันขึ้นมาปื๊ดแล้วมาดับที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเห็นไหม
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลดูก็ได้
โอเคครับ
อันนี้เป็นตัว บอก อ่าสีส้มอะว่าสูงสุดอยู่ที่ตรงไหน
โอเคครับ
จะให้เขาบอกหรือไม่ให้บอกก็ได้ ข้างนี้นิดนึง เดี๋ยวนะ นาฬิกามันนั่งตรงไหนวะเดี๋ยว เอาออกก่อน
งงมาก <laughs>
นาฬิกามีอีกอันนึงเดี๋ยวมี
ไปดูคลิปย้อนหลังกันนะพี่
นี่นี่มี clock
มาแล้วครับ
<laughs> อันนี้เป็น display setting จริงๆมันก็จะต่างกันสลับตำแหน่งกันแล้วแต่เราถนัด
ไหนลองลองลองเปลี่ยนดูหน่อย
เอาเอาลองสี่เลยก็ได้จะเห็นชัดๆนะอ่ะออก
ครับ
เห็นไหม
อย่างอีกเนาะบัดนี้ <chuckles>
สี่เนี่ย <laughs> มันจะมี
ก็หลายนะ
มันจะตั้งให้เราใช่มันจะตั้งว่าไอ้พวกนี้จะไว้เอาไว้หน้าจอไหนสี่ถึงหนึ่ง สี่ถึงสองนี้เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่สี่ใช่ไหมเอาเราไปออกไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
ครับ
คือคอน มันก็ย้ายไปย้ายมาอยู่แถวเนี้ย อันนี้คือ เหมือนเดิม
โอเค
ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้มันจะสลับตำแหน่งกันว่าจะเอาในไว้หน้าไว้หลังเฉยๆอืม
อ๋อแค่นั้นใช่ไหม
ไปละไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้
Display เปล่า
display setting
ใช่ Display
Business
Display เปล่าเมื่อกี้จำไม่ได้
display display ใช่ display มีอยู่มีอยู่สี่อันกลับไปท่าหนึ่งแล้วกันเนาะเอาเอาเอาเหมือนเดิมแล้วกัน
โอเคครับเอาหนึ่ง
อ่าโอเคเอาออกแล้ว มีปรับ racetrack mode ด้วย
โอ้เยอะ
<laughs> เยอะ
เยอะมาก
ทีนี้มาความสว่างความสว่างหน้าจอก็ปกติ
เอาสองก็ได้
สอง
กลาง
นาฬิกาง่ายง่ายไม่ได้ไปกดปุ่มอะไรเยอะเลย
เออละ
ๆเออ
เข้ามาตั้งเลยสี่โมงสามโมงสี่สิบเอ็ด
สี่สอง สามโมงสี่สองพี่
นะไล่เลยกด
ตั้งไปทีสอง
อาร์ ที สอง
สี่สอง
โอ้นาฬิกาง่ายง่ายง่ายกว่าศูนย์เก้าอีก
ใช่
<laughs> ศูนย์เก้ามันต้องกดสองสามปุ่ม
ใช่ไหม <chuckles>
ใช่
มันกดทั้งจอใช่ไหมพี่
อ่า ครับผม
อ๋อ
ก็กดได้ตรงนั้นเลยเข้าไปเคาะก็กดเลือกตรงนี้เลยเจียวตรงนี้เนี่ยจอตรงนี้สำคัญ อันนี้ on reset
อันสุดท้าย reset อ๋อ
นะก็อย่าไป reset มันเลยเดี๋ยวโอซาตั้งมาตั้งนาน
ตั้งค่าเดิม
ครับ
โอเคแล้วกดออกกดออกก็กดตรงไหนก็ได้แล้วกดค้าง
โอเคประมาณนี้เนาะ
เข้าใจ
ได้ประมาณนี้ครับนี่คือฟังก์ชันนะ
ลองสตาร์ทดูก็ได้
ทีนี้มาดูโช้คปิดก่อน มาดูโช้ค
อืมจบ
Preload preload คือสปริง ค่าความแข็งของสปริง นะสองตัวคนปรับไม่เท่ากันสองข้าง เห็นตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นค่าความหนืด ของน้ำมันแรงดันภายในกระบอกโช้ค
อ๋อน้ำมัน ในกระบอกโช้ค
tension เนี่ย เป็นค่าความแข็งความหนืดของการยุบตัวของโช้ค ถ้า comp คือค่าความหนืดของการคืนตัวของโช้ค เข้าใจเนาะ
อ๋ออันนี้ยุบอันนี้ขึ้น
ค่าความหนืดอันนี้สปริงนะอันนี้สปริงนะไม่เกี่ยวกันนะ
จริง
อันนี้คือค่าความหนืดของการยุบตัวอันนี้ก็หนืดของการคืนตัว
ยุบ ขึ้น เป็นตัว
ใช่ วิธีปรับ วิธีปรับ มันบอกอยู่
หกเหลี่ยม
high ถ้าหมุนถ้าหมุนไป ตามเข็มนาฬิกาคือจะเพิ่มความแข็ง ถ้าคลายออกมาทวนเข็มนาฬิกาก็คือให้มันอ่อนลงเหมือนการใช้ประแจ L ขายประแจ L หกหกเหลี่ยมบ้านเราเนาะเหมือนการสองฝั่งนะ โช้คหลัง
<chuckles>
โช้คหลังตัวนี้ โช้คหลังตัวนี้ไม่ต้องเหมือนกันถ้าเป็น อาร์ วัน เอ็ม มันไม่ต้อง อาร์ วัน เอ็ม ในหน้าจอเมื่อกี้มันจะมีโหมดเข้าไปเซ็ตโช้คอีก
เซ็ตได้เลยใช่ไหม
ข้างหลังมันจะมีอีกสองอันใช่มันจะมีโหมดอีกสองอันให้เราให้เราเข้าไปเซ็ตไฟฟ้าได้เลย เหมือนกัน ต่างกันตรงโช้คหลังตรงนี้ต้องใช้คอม้าคลายก่อน ต้องใช้คอม้าคลาย คลายตะบนออกไปฟึดก็คือ ทวนเข็มลงไปคลายปุ๊บเสร็จแล้วก็เราก็ตั้งตัวนี้ว่าจะเอาแข็งเอาอ่อนพอ ล็อกได้ถ้าหมุนมาทางนี้คือเพิ่มแข็งสปริงถูกไหม แล้วแล้วเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาล็อกไว้อันนี้คือใช้คอม้าสองตัวในคู่มือให้ไป
ใต้เบาะใช่ไหมพี่
อ่าใช่ยาวๆเลยสองอัน
อ๋อ
ก็ต้องจับอันนึงคลายอันแล้วก็อันนึงก็ขานคนก็กลับมาล็อกเหมือนเดิมก็แน่นๆ
หาง
อันนี้ค่าสปริงนะคา
ครับผม่
preload เมื่อกี้ส่วนค่า rebound คือตรงนี้ ตัวนี้ โอ้ยร้อน <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เป็นค่าความหนืดของการยุบตัว
ยุบตัว
ตัวนี้คืนตัว
คืนตัว
ครับต่างกันนะอันนี้ใช้ประแจไข
ครับ
เบอร์เดี๋ยวนี้เบอร์สิบสี่ ใช่เบอร์สิบสี่
สี่ครับ
เบอร์สิบสี่
ถ้าขันมันจะลอกไหมพี่
ฮะ
ขันแล้วมันจะลอกไหม
ไม่ลอกไม่ลอก
ต้องเอาผ้าคลุมก่อนไหม
ก็ก็
<laughs>
ไม่เจียว
ก็ก็จับก็จะปรับบ่อยก็เซ็ตได้ก็พอ
โอเคพอเลย
อ๋อใช้ครั้งเดียวพอเนาะ
ใช่ เซ็ตได้ พยายามแต่มันไม่หรอกว่ามันวัสดุอย่างดี
ครับ
ถ้าขายแล้วลอกเหมือนน็อตชุบมาเราก็แล้วก็เคลมได้เลย
<laughs>
<laughs> มาเลยจริงๆถ้ามันแค่มันก็จะถลอกนะมันจะไม่ลอกมันจะมีรอยประแจที่เรากินเข้าไปมันก็จะยุบเข้าไปเฉยๆแต่สีก็ยังอย่างนี้มันไม่ลอกแน่นอน
ได้ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็คือตัวคืนตัวนะใช้หกเหลี่ยมไขนะเหมือนเดิม ถ้าตามเข็มนาฬิกาคือเพิ่มความแข็งถ้าทวนเข็มนาฬิกาคือลดความแข็งก็คือให้มันอ่อนลงใช่
มันอ่อนลง
ที่ยกโช้คตรงนี้ที่อธิบายเพราะว่า ไม่อยากให้เอามาให้ช่างที่ศูนย์เซ็ตไม่ใช่ขี้เกียจเพราะว่ารถกับโช้คต้องคนใครไหนขี่คนนั้นต้องเซ็ตเอง
ใช่
มันจะรู้เองว่าเราน้ำหนักเนี้ยเรานิสัยกันขี่ประมาณเนี้ย
จับแบบไหน
มันต้องเซ็ตที่เท่าไหร่ใช่มันต้องเซ็ตยังไงมันจะเอาแข็งจะเอาอ่อนนิสัยขับขี่สมมติโหมด
อืม
A ตั้งไว้นะเซ็ตโช้คให้เข้ากับโหมด A ไปพอเป่าโหมด D แล้วก็มาขยับใหม่จริงๆโช้คไม่เท่าไหร่มันอยู่ที่กำลังเครื่องมากกว่าในการเซ็ตขับขี่เนาะก็ประมาณนี้ส่วนลมยางก็คงไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก
ลมยางนี่เติมอะไรนะ
ก็ไม่มีใครเติมตามมาตรฐานสักคนนะอ่อนกว่ามากดีถ้าเติมมาตรฐานแข็ง
ไม่ ไม่แปะเลยเนี่ยไม่แปะบอกเลย ปกติทุกคันต้องแปะบอก
จริงๆมันน่าจะอยู่นะอยู่อยู่ฝั่งนู้นใช่
อยู่ฝั่งโน้นพี่อยู่ฝั่งโน้น
ไอ้ฝั่งนู้นเหรอพี่อ๋อเหรอ
ไหมอ่าอ่าอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อรู้
ครับอยู่ฝั่งนู้นครับอยู่อยู่ฝั่งนู้นจริงๆค่าโรงงานหลังสี่สอง
ปกติเติมเท่าไหร่อะ โรงงาน
ทั่วไปใช่ไหมแล้วแต่อีกอะ
แล้วแต่เนาะ
มันจะน้ำหนักเหรอ
อย่างทั่วไปพี่เติมสามหกสามหกสามสอง
สองสามสองหลังสามสอง
แต่ถ้าค่าโรงงานอะ
หลังสามหก
หลังสามหก
<laughs> หลังสามหก
ค่าโรงงานอะหลังสี่สอง หลังสี่สองหน้าสามหก
ครับ
แต่สำหรับตัวพี่เองที่เติมคือหลังสามหกหน้าสี่สามสอง
หลังสามสอง
เอามันนุ่มๆเข้าไปหนึบๆเวลาเข้าโค้งมันจะมั่นใจขึ้นโอเคแต่มันก็เปลืองน้ำมันแต่ก็ต่างมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
นุ่มเนึบเนึบ ครับ
ไม่ใช่ว่ายางแบนอ่อนเตี้ยบิดไม่ไปอันนั้นกินน้ำมันแต่นี่เราลงมาแค่สองสามสเปค
ครับ
แต่ถ้ารถแข็งๆก็รถจะลอยๆหน่อยครับเบา เกาะมันค่อยเกาะ
ไม่ค่อยก่อพี่เพราะว่า
ถ้าแข็งๆนะ
เอาหน้ายางมันกดน้อย
หน้ายางมันมันป่อง หน้ายางมันป่องมันไม่กินแต่ตรงกลางเนี่ยแล้วมัน
อ๋อ
ใช่
ก็จะหมดก่อนเลยตรงกลางเนี่ย
ถ้ารถก็จะลดลงมาอีกเออ
ใช่ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าเราอ่อนหน่อยหน้าสัมผัสมันก็จะยุบลงถูกไหมมันก็จะเกาะถนนมากขึ้นอ่าแต่อย่างที่บอกมันก็รถก็จะหนักขึ้นหน่อยหนึ่งนั่นเองลมยางก็เลือกใช้เอาว่าจะเอาจะขี่แบบไหน
ใช่ ใช่
โอเค ก็ประมาณนี้
โอเคครับ
รอบ quick shifter ก็ใช้ได้ที่สี่พันรอบขึ้นไปนะงัดขึ้นเลยไม่ใช้มันก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็กำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ปกติ
ครับ ครับ
ใช้ได้ที่สี่พันรอบขึ้นไป
ไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้เนาะ
ไม่ได้มันจะปิดก็ได้ครับแต่ถ้าบางคนรำคาญจะปิดก็ได้ปิดในโหมดเมื่อกี้ในโหมดเมื่อกี้พัดลมก็ทำงานที่ร้อยองศาขึ้นไป
ครับผม
ร้อยองศา
พัดลมทำงาน
ใช่พัดลมทำงานได้ดังพื้นเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจครับรถจอดแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดกุญแจให้พัดลมทำงาน
ไม่ต้องตกใจเนาะ <laughs>
ปิดเลย
อ๋อ
ขี่มาไกลๆมาปุ๊บจอดปุ๊บพัดลมทำงาน
แปลว่าบางคนที่พูดว่าต้องเปิดพัดลมก่อนไม่ใช่เลย
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นเมื่อไหร่ที่รถเครื่องรถตัวเครื่องของรถไม่ได้ไม่ได้ทำงานแล้ว ความร้อนไม่เพิ่มแล้วแน่นอน เราปิดจับเครื่องเดี๋ยวมันคลายมันเองเมื่อกี้จอดแค่กี่นาทีเองประมาณสามสี่ห้านาทีอาสี่ห้านาทีเดี๋ยวมันก็คลายของมันเอง
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเปิดพัดลมเพราะว่าเสี่ยงต่อการแบตเตอรี่หมดนะครับ
อ๋อ
<laughs> บอกไปเลยแบตเตอรี่อาร์ลูกเล็กนะนิดเดียวนะ <laughs> นิดเดียวครับผมแบ่งด้วย
แปลว่าไม่จำเป็น
นะครับและอีกอย่างหนึ่งนิดนึงนิดนึงเน้นเน้นเลยเน้นเลยเน้นนิดนึงเลยถ้าสำหรับสายจอดนั่งนี้ก็ได้ครับสายจอด
แต่จอด
สำหรับสายจอดนะ ให้ดูดีๆ กุญแจนะครับมันจะมี on มี off มีล็อกแล้วก็มี park ไอ้ park เนี่ยสำคัญ park เนี่ยถ้าบิดกุญแจมาถึง park เมื่อไหร่แบตเตอรี่ ป้อนระบบนะครับ
ทำงาน
จอดไว้ไม่ถึงสามวันแบตเกลี้ยง
เอาไว้ทำไมพี่
แบตเพราะว่าแบตมันป้อนระบบตลอดครับ เพราะอะไรว่าอันนี้นะลองนะ ใช่ว่าจอดฉุกเฉิน อ่า
จอดฉุกเฉิน
มาล็อกนะ ล็อกก็ดึงออกนะครับ ล็อกมันก็ดึงออกนะครับ แต่ล็อกเนี่ย มันเปิดฉุกเฉินได้ เห็นไหมครับ
อ๋อ
เปิดฉุกเฉินได้นะ ตอนนี้ไฟมันเลี้ยงเข้าระบบตลอดเลยตอนนี้
อืม
อ๋อ ล็อกจริง
ใช่
คือ
ดึงกุญแจออกนะ
มันจะเอามันยังไม่ตัดไฟ
จะไม่ตัดไฟไฟมันจะเลี้ยงเข้าระบบตลอดเลย
อ๋อแต่ถ้าปิดเฉยๆแบบไม่เปิดนี้
ถึงเราจะไม่เปิดผ่าหมาก ไม่เปิดไฟเลี้ยวตามก็จริง มันก็จะเลี้ยงอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ
สามวันรู้เรื่องเลยครับ
แปลว่ามันเอาไว้เผื่อสำหรับคนเปิดไฟผ่าหมาก
ถูกต้องครับ เอาไว้แบบฉุกเฉิน
จอดฉุกเฉิน
แบบว่าขี่กันเป็นทริป แล้วเราขี่ท้ายพอดีแล้วรถข้างหน้าพัง
นี่เปิดอ่า
เอารถเราเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินให้เป็นสัญญาณให้รู้ว่ารถข้างหลังนู้นนะ
จอดฉุกเฉิน
ข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะ แล้วเราไม่อยากเอากุญแจเสียบคาไว้ เราอยากไปดูเพื่อน เราก็เปิดตรงเนี้ยทิ้งไว้ได้เลย ทิ้งไว้เลยนะครับ ประมาณสองสามชั่วโมงทิ้งเลย ทิ้งได้เลยไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเป็นใครอย่างเงี้ยสามสี่วันนะไม่รอดนะ
เรียบร้อย
ถึงจะไม่เปิดไฟก็ไม่รอดนะเน้นนิดนึงเลยสำหรับสายจอด
ครับ
แต่ถ้าขี่ทุกวันไม่มีปัญหา เปิดทิ้งไว้คืนนึงกลับมา จอดพีค้างไว้เช้ามาก็สตาร์ทติดเหมือนเดิม เพราะมันไม่ได้เลี้ยงนานขนาดนั้นใช่
แต่ถ้าสามวันอะเรียบร้อย
แต่ควรไม่
เกินสามวันไปเรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็เคยเคยเคยมีมาแล้ว
ควรไม่เปิด
เคยมาแล้ว
แต่ไม่ควรเปิดเนาะเปิดเฉพาะช่วงที่จำเป็น
อ่าไม่ควรเปิด อ่า ถ้าจำเป็นก็พอนะครับ แต่ถ้าล็อกธรรมดามันเปิดไม่ติดนะนะ มันก็เปิดไม่ติดใช่ไหมครับ ไฟมันก็ไม่มีอะไร
อืม
อ่าแต่มาปาตรงเนี้ย อันนี้อันเนี้ยสำคัญนิดนึงด้วยว่าบางคนว่าพี่รถหนูออกไปสองเดือนเองแบตเตอรี่หมดแล้วพี่เป็นอะไร
บอกคุยพี่เหรอพี่เล็ก
เอ้ยเหมือน
จำไม่ได้เนาะโอเคตามนี้ครับหมดเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับการพรีวิวรถก็วิธีการใช้งาน
ครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเจาะลึกอามานะพี่
ครับผม
เออ
โอเคก็อาจจะมีอาจจะมีบอกไม่ละเอียดบ้างให้ดูในอ่านในคู่มือน้องในคู่มือมีในคู่มือมี
ครับ แต่ก็หมดแล้วเนาะให้ดูเมื่อกี้ก็หมดแล้ว
หมดแล้วก็ ก็หมดแล้วแต่บางทีอาจจะฟังไม่ทันบางตัวก็กลับไปย้อนอ่านในคู่มือดู
ครับ
ในคู่มือจะมีบอกอธิบายให้หมดเลยมันจะบอกเป็นตัวหนังสือเลยว่าอันนี้ไว้ทำอะไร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 
ครับ โอเคครับผมก็
ครับผมวันนี้เป็นไก่ให้เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บเออ
ครับผม อันนี้
อันนี้เล่าเรื่องอะไร